เวลา 10.45 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์ไปยังหอประชุมสิริวรปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 โอกาสนี้พระราชทานปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาบริหารธุรกิจแก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 1 คน พระราชทานปริญญาบัตรแก่ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตในสาขาวิทยาศาสตร์ สาขานิเทศศาสตร์ สาขาบริหารธุรกิจ สาขาเศรษฐศาสตร์ สาขาบัญชี สาขาสาธารณสุขศาสตร์ สาขาศิลปกรรมศาสตร์ สาขาอุตสาหกรรมศาสตร์ สาขาแพทย์แผนไทย สาขาเทคโนโลยี สาขาวิศวกรรมศาสตร์ สาขาครุศาสตร์ สาขาศิลปศาสตร์ สาขานิติศาสตร์ และสาขารัฐประศาสนศาสตร์ ทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายรวมทั้งสิ้น 4,955 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นเชิงพื้นที่ มุ่งเน้นการสร้างและพัฒนาบุคลากรที่มีทักษะสูงตามความต้องการของท้องถิ่น และพัฒนาท้องถิ่นด้วยองค์ความรู้และนวัตกรรม เพื่อส่งเสริมเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน Sustainable Development Goals หรือ SDG ตามหลักการพัฒนาของสหประชาชาติ เพื่อแสดงเจตนารมณ์ในการดำเนินการขับเคลื่อนเป้าหมาย SDG ทั้ง 17 เป้าหมาย โดยมุ่งหวังว่าจะสามารถช่วยแก้ปัญหาความยากจน ความไม่เท่าเทียม สภาวะโลกร้อน หรือแม้แต่สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด ที่โลกกำลังเผชิญอยู่ รวมทั้งส่งเสริมแนวคิด ไม่เป็นการทิ้งใครไว้ข้างหลัง และผลเกิดสันติสุขให้กับชุมชนท้องถิ่นประเทศชาติ ควบคู่กับการมุ่งนำอัตลักษณ์มหาวิทยาลัยเพื่อท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏให้เป็นที่ยอมรับระดับชาติ และมุ่งสู่ความเป็นนานาชาติเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา